จบแบบไหนลิเวอร์พูลแชมป์หรือไม่ พรีเมียร์ลีกชัดๆวันนี้ขอนำเสนอ แผนแก้ปัญหาซีซั่นนี้ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยูฟ่าหาทางออก เตรียมเสนอวิธีแข่งแชมเปี้ยนลีกและยูโรป้าลีกในรอบที่เหลือ แฟนบอลร่วมโหวตลิเวอร์พูลควรได้แชมป์หรือไม่ สวนทางแฉมี2ทีมอยากให้พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เป็นโมฆะ พรีเมียร์ลีกคิดเรื่องแผนแก้ไขปัญหาในซีซั่นนี้เอาไว้แล้ว ในกรณีที่ไม่สามารถแข่งต่อได้ โดยที่ลิเวอร์พูลจะยังได้แชมป์ลีกไปครอง และจะยกเลิกการตกชั้นไปด้วย ฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะยังตัดสินใจให้ลิเวอร์พูลได้เป็นแชมป์ประจำฤดูกาล 2019-2020 อยู่ดี ถ้าหากสุดท้ายแล้วมีการตัดสินให้ซีซั่นนี้จบการแข่งขันตั้งแต่ตอนนี้เลย ตามรายงานของ The Telegraph สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี รวมถึง The Championship ลีกวันและลีกทูเพิ่งโดนสั่งพักการแข่งขันไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนนี้เป็นอย่างน้อย หลังจากที่เชื้อไวรัสโควิด-19 กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรง แต่ก็มีการกลัวกันว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องพักนานกว่านั้น หรืออาจจะถึงขั้นถูกตัดจบไปเลย ถ้าหากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังไม่เบาลง และมันก็เป็นการกลัวด้วยกันด้วยความว่าอาจจะมีการตัดสินให้ฤดูกาลนี้เป็นโมฆะ ซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลอดได้แชมป์ตามไปด้วย แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มากถึง 25 คะแนนก็ตาม ถึงกระนั้นล่าสุดมีการยืนยันว่าทางลีกยังตั้งใจที่จะให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปครองอยู่ดี และหลายทีมก็ไม่มีการคัดค้านกับเรื่องดังกล่าว ส่วนประเด็นที่ใหญ่กว่าอย่างการตกชั้นที่แต้มยังสูสีกันนั้น ทางฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกจะมีการเสนอว่าในซีซั่นนี้จะยกเลิกการตกชั้น มีการเสนอว่าในซีซั่นนี้จะยกเลิกการตกชั้น ส่วนทีมที่จะได้เลื่อนชั้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะมีเพียง 2 ทีม นั่นคือแชมป์กับรองแชมป์เท่านั้น ต่างจากปกติที่จะมีโควต้าที่ทีมชนะจากการเพย์ออฟเลื่อนชั้นมาด้วย นั่นหมายความว่าหากยึดตามนี้ซีซั่นหน้าจะมีทีมลงเล่นพรีเมียร์ลีก 22 ทีมด้วยกัน นอกจากนี้จะมีการยกเลิกศึกคาราบาวคัพเพื่อทำให้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกลงตัว และทีมที่เล่นมากถึง 22 ทีมในซีซั่นหน้า สุดท้ายทีมที่จะต้องตกชั้นก็จะมีถึง 5 ทีมด้วยกัน เพื่อให้ลีกสูงสุดผู้ดีกลับมามี 20 ทีมตามเดิม ส่วนโควต้าการเล่นถ้วยบิ๊กเอียร์ทางฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกจะให้ 4 ทีมที่มีสิทธิ์ได้เล่นในฤดูกาลนี้ประกอบไปด้วยลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้สิทธิ์เล่นในรายการนี้ต่อไปในซีซั่นหน้า แม้ว่าสเปอร์จะอยู่อันดับ 8 ก็ตาม ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ยังอยู่ในอันดับ 3 ในตอนนี้จะได้เล่นศึก UCL รอบคัดเลือก จากการที่ลือกันว่าแชมเปี้ยนลีกจะมีการเพิ่มทีมที่ได้เล่นรอบคัดเลือก อย่างไรก็ตามการที่ข้อเสนอนี้จะได้รับการอนุมัติให้ใช้งานต้องได้รับการเห็นชอบจากสมาชิกในลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ซะก่อน เมื่อไม่นานมานี้ยูฟ่าตัดสินใจพักการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกแบบไม่มีกำหนดหลังจากเชื้อไวรัสโควิด-19 แพร่ระบาดอย่างหนักในหลายประเทศของทวีปยุโรปจนถึงขั้นบางคนในวงการฟุตบอลติดเชื้อกันไปแล้ว ทั้งนี้ยูฟ่าเตรียมที่จะจัดการประชุมวาระฉุกเฉินในวันที่ 19 มีนาคมนี้ เพื่อหาทางออกว่าจะทำอย่างไรกันดีต่อ โดยจะมีการประชุมกันแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพราะตอนนี้หลายประเทศออกกฎเข้มงวดเกี่ยวกับการเดินทางแล้วเดอะมิเรอร์รายงานว่ายูฟ่าอยากให้นัดชิงชนะเลิศทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกเป็นไปตามกำหนดเดิมนั่นคือ 30 พฤษภาคมและ 27 พฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมันกลับมาเตะกันเร็วสุดในช่วงเดือนเมษายนนี้ตามที่คิดกันเอาไว้ รอบ8ทีมสุดท้ายกับรอบตัดเชือกต้องเตะกันแบบเย่าเยือนแล้วก็เป็นไปได้ยากที่จะทำให้เกิดโปรแกรมเหล่านั้นขึ้นตามเดิม ทำให้ผู้บริหารของยูฟ่ามองว่าการเล่นแบบนัดเดียวจบคือทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ทั้งนี้การเล่นแบบนัดเดียวจบจะเล่นสนามกลาง หรืออาจจะมีการเสี่ยงทายเพื่อให้ทีมที่ชนะได้เป็นเจ้าบ้าน ขณะที่โปรแกรมรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ของ UCL และยูโรปาลีกจะต้องเตะกันแบบเย่าเยือนให้ครบตามเดิม เป็นที่เชื่อกันว่าการประชุมในวันพฤหัสบดีที่ 19 นี้ยูฟ่าจะหารือถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะเลื่อนศึกยูโร 2020 ไปแข่งกันในปีหน้าแทนด้วย แฟนบอลร่วมโหวตลิเวอร์พูลควรได้แชมป์หรือไม่ แฟนบอลมากถึง 75% ลงคะแนนว่าลิเวอร์พูลควรจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ไปครอง ถ้าหากมีการสั่งตัดจบฤดูกาลตามโพลที่จัดโดยเดอะซันสื่อชื่อดังเมืองผู้ดี ทั้งนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมามีการถกเถียงกันว่าถ้าเกิดลีกสั่งตัดจบไปแล้ว มันควรจะให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีดีหรือไม่ ซึ่งล่าสุดเดอะซันก็จัดทำโพลขึ้นโดยมีคนมาร่วมโหวตกว่า 20,000 คน และ 75% บอกว่าควรมอบแชมป์ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในทางกลับกันมีแฟนบอล 22.9% ที่คิดว่าหงส์แดงยังทำได้ไม่ดีพอที่จะได้แชมป์ลีกเพราะเพิ่งเตะไปเพียง 29 นัดเท่านั้น แม้ว่าตอนนี้จะนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มากถึง 25 คะแนนแล้วก็ตาม ขณะที่ 2.1% ไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรดี สวนทางกับส่วนใหญ่ มีการเปิดเผยว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์อยากให้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019-2020 เป็นโมฆะในช่วงที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างหนัก ซึ่งสวนทางกับทีมในพรีเมียร์ลีกที่เหลือ ยอมแล้วบุนเดสลีกาไม่ฝืนสู้โควิด-19 ตัดสินใจเลื่อนแข่งไปถึงต้นเดือนเมษายนเรียบร้อย หลังตอนแรกจะเล่นให้จบเกมสัปดาห์นี้ก่อนค่อยเลื่อน บุนเดสลีกาเยอรมันประกาศระงับเกมการแข่งขันทุกนัด โดยมีผลทันทีไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ก่อนหน้านี้บุนเดสลีกาเยอรมันจะเล่นเกมในสัปดาห์นี้ภายใต้สนามปิดเป็นนัดสุดท้ายก่อนระงับการแข่งขัน แต่สุดท้ายต้องยอมเลื่อนทันทีหลังมีเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่าย เพราะไม่ต้องการให้เสี่ยงกับไวรัสมรณะ ทั้งนี้บุนเดสลีกาเป็นลีกสุดท้ายใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ยอมตัดสินใจระงับการแข่งขันไปก่อน หากท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจจะออกมาเช่นไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องที่พวกเราเหล่าแฟนบอลทั้งหลาย จะมามัววุ่นวายถกเถียงกันเพียงว่าทีมรักจะได้แชมป์หรือไม่ หรือคอยภาวนาให้ทีมคู่แข่งชวดแชมป์กับสถานการณ์ในตอนนี้ หากแต่พวกเราทุกคนต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว เพื่อต่อสู้และหยุดยั้งไวรัสตัวร้าย ไม่ให้แพร่กระจายรุนแรงไปมากกว่านี้ เพราะมันจะทำลายสิ่งที่พวกเรารักนั่นคือฟุตบอล ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน เชื่อว่าเราน่าจะหยุดยั้งไวรัสตัวร้าย และผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี พรีเมียร์ลีกชัดๆ ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการต่อสู้กับไวรัสตัวร้ายโควิด-19 ในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เพราะฟุตบอลคือชีวิต